Autonomy is an illusion.
เมื่อคุณเล่นเกม Apex Mobile แล้วอยากได้ skin Battle Pass หรือลายปืนใหม่ๆ เราขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคน หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้เลย หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆ เด็ดๆ กิจกรรมดีๆ ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก UID และชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโอนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อให้เรียบร้อย สแกนจ่ายเงิน กดยืนยัน เพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อย อย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%แบบ Official ที่ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ ว้าว
รีบลงมาผู้คน
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วกำลังไป ไปสีฟ้าเตรียมตัวเสียจ้า
ผมเคยเห็นวิงแมนกับลูกสองอะ
มามา
รอบที่หนึ่ง
กำลังโยน jump drive
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว หวังว่าจะมี item ดีๆแถวนี้นะ
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาข้างล่างปะ
พบศัตรู
ตัวปลอม
กำลังมีคนอยู่ตรงนี้
ม่วงของ
ผมออกขวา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 
กำลังยิงต่อสู้
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บเจ็บมาก
กำลังเข้าสถานะ
น็อกหนึ่ง
น็อกแล้ว สังหารศัตรูแล้ว
หมดเลยเหรอ
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อม
เออสวย
เคสวยดิ
ใช้งานแล้ว
เฮ้ยซ้ายมือมี airdrop อะ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
วิ่งเพลินหนักเกมเนี้ย
เดินเล่น simulator
Autonomy is an illusion.
กำลังโยน jump drive
เกม
เฮ้ยพี่หน้าเรา
มันโฮเน็ตอยู่เอ้ย
เจ อ
เจมส์จะไป
โอ้ตีน
กำลัง reload
โอ้โห
ยิงใส่ฉัน
จังหวะนี้ชิบหาย
กำลังชาร์จเกราะ
โอ้โห
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
เกือบตาย กลับมาเล่นในบ้านเล่นในบ้านเล่นในบ้าน
ฉันพนันว่าเราจะเจอมีกล่องพยาบาลตรงนี้
บีบวงมันบีบวงมันบีบ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
พี่รถกลับมาพี่รถกลับมา
กำลัง reload ไปที่นี่กันเถอะ
วิ่งแมนอยู่วิ่งแมนอยู่เดี๋ยวไป
น็อกหนึ่ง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 
จัดการศัตรูนั่นแล้ว กำลังยิงต่อสู้ใช้กำลัง
มันบับเข้าประตูมันเข้าประตู
เล่นได้ตรงนี้ตรงนี้
วิ่ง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  ข้างหน้าเราอะ ตัวซ้ายสุดตัวซ้ายสุด
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆพวกเขายิงใส่ กำลังเปิดใช้ Jump Drive
พบเป้าหมาย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอยังเจอยังเจอยัง
กำลังโยน Arc Star
หมดแล้วใช่ปะ
Most people can't even decide
อยู่ขวาขวาตัว
which burger to eat. What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้ เลเวลพบศัตรู
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
ระวังนะระวังนะระวังนะเรา อยู่นอกวงนะ เล่นดีๆนะ กดผิด เยอะกดผิด
Jump Drive ออกมาแล้ว เรามีอีก1 นาทีก่อนวง safe zone จะหดลง
อยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้ายังอยากสู้ต่อก็ลงมือเร็วเข้า มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3
ต้องไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้อ่ะพี่เหมือน
ระวังมันอยู่นะมันอยู่นะ
บังคับเจออ่ะ
เจมมันอยู่มันอยู่
เรามีเวลา 30 วินาทีเพื่อไปยังที่อื่น
มันไปทางนั้นอ่ะเจ
ข้างล่างพี่ผมเห็นแล้วผมเล็กขวามือเราขวามือเรา
อยู่ในบ้านอ่ะ
ขวามือเราทั้งนั้นเลยขวามือเรา
กับดัก
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว พวกเขาเห็นฉันแล้ว
ถ้าไม่ไหวพี่เปิดสีไว้ให้พี่เปิดสีไว้ให้นะถ้าไม่ไหวกลับ
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ได้เล่นได้อยู่
กำลังเตรียมประตูวาร์ป
มีโล่นะ
กำลังโยน jump drive
นะ
คำเตือน
กำลังโดนยิง
วง safe zone กำลังขยับ
กำลังยิงต่อสู้
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันโดนวงบีบมันโดนวงบีบมันต้องถอย ผมแม่งกลางวงด้วย
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมา
ขอกลาง วงกลางวงให้กลางวงให้
ฉันชอบสิ่งที่ได้ยินนะเตรียมตัวให้พร้อมล่ะ
มันต้องมา
มีประตูวาร์ปอยู่นะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆกำลังยิงต่อสู้
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เอ้ยเจ็บนะวงอ่ะถอยมาก่อน
เดี๋ยวก่อนฉันต้องรักษาตัว
เข้าวาร์ป
เขาวับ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 
สวยมีเครื่องสร้างไอเทมฮิว
เข้าประตูวาร์ปเดียว
เข้าแล้ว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  โอ้เจ็บ
วงเจ็บ
กำลังรักษา
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว สบายสบาย โอ้
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนวง
ไอ้นั่นน่าจะไม่ไอ้พวกนั้นน่าจะไม่รอดอ่ะไอ้พวกนั้นน่าจะไม่รอดอ่ะ รอดูเลย
ดู
ยกเว้นแต่มันจะตามประตูวับมาแต่ว่าประตูวับหมดแล้วนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
รอดยากว่ะ
แล้วหมดแล้ว
เออรอขึ้นดูสกอร์มันเลย ขอปักก่อน
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
ไม่ไหวว่ะ ขอเลือดเลยจะตายละ
เกมมาเล่นข้างบนนะ
โอเคโอเค
ปรับกราฟิกก่อนหาเอ้ย
พี่ต้องผมต้องผมใต้ตีนผมใต้ตีนผมต้องผมเลย
โอเคโอเคช่วยช่วยช่วย
ในบ้านในบ้านในบ้านมันมาได้ไงวะ สองตัวสองตัว
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ มีศัตรูอยู่ใกล้
ต้องเล่น ไม่งั้นมันจะไปต่อลอยเราล้างได้ แม่งเอ้ยบักประตูอีก
ๆฉันโดนโจมตี
อยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นคนอะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอยัง
เรามาถึง 3อันดับ
นอกนอก
นอกเหรอโอเควิ่งอยู่
แรกสำเร็จแล้ว ได้เวลากำจัดส่วน
เฮ้ยลงไปสวนแล้วต่อมันแตกแล้ว
อยู่ไหนวะ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ข้างนอกข้างนอก
อยู่หลังหิน
ข้างนอกเหรอ
กำลัง reload
เดียวตัวเดียว
โอเคโอเคโอ้เจ็บ
ฉันโดนโจมตี
แดงก่อแดงตรงนี้ก่อน
โอเคโอเคไปเอาไปเอา
Most people can't even decide what color to wear.
ทีนี้ระวังจากในเมืองระวังจากในเมืองเราต้องเข้าไปในนั้นอะ
Does it matter, man?
พี่รถมีของปะ
เรามีเวลา 30 วินาทีเพื่อไปมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้
มีตีปะ
แป๊บนึง
เลเวล 3
ยังต้อง
เดี๋ยวดูหน้าให้
เจมต้องอ้อมเจมมาด้านนี้เจม
ออกขวาออกขวาออกขวาขวา ขวาหรือซ้ายเอาไง ซ้ายนะโอเค
ออกขึ้นเนี่ยขึ้นเขาเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย
ไปแล้ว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 
Jump drive ออกมาแล้ว อีก 10 วินาทีวง safe zone จะหดลง รีบคว้าสิ่งที่คุณต้องการแล้วไปกันเถอะ
ได้อยู่ได้อยู่ข้างหน้ามี airdrop เหลืออีกสองทีม อย่าอยู่ตรงกลางเพราะข้างหน้าเรา
ที่ศัตรูตรงนี้
หมดเหลือตีเดียวเหลือตีเดียว
วง safe zone กำลังขยับ
หมดไอ้สัตว์ มึงเจอวิงแมนกูอีกแล้ว
ของจริงว่ะ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล 3
มี care package กำลังส่งมา
มันไม่น่าจะอยู่นะมันไม่น่าจะอยู่ขวานะผมว่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเคน่าจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่
ขวาไม่น่ามีแล้วเคลียร์ขวาก่อน
ผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่
เคลียร์ขวาให้มันโล่งก่อนเจมดูตรง ดูขวาก่อนว่ามันอยู่เปล่าแต่มันมีจ้ำมันมีจ้ำของออกเทนอยู่
ไม่เห็นใคร ผมหนีได้ผมหนีได้
ที่จำนะ
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ไม่เจอใครครับ
เอา airdrop แล้วรีบมา
ได้แล้วได้แล้วไม่มีอะไรหรอกโอ้โหโคตรเกลือเลย
กำลังขว้าง jump drive
ไปแล้วไปแล้ว
รอบที่
วงบีบไปหามันดิ
4 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
สีเขียว โหปืนผมแม่งไม่พร้อมเลยวะได้อยู่หรอก
เฮ้ยเจมไปเล่นทางนู้นเจมไป
มึง
ฮะ
เล่นทางนู้นเจมอย่าเล่นทางนี้ทางนี้ทางแคบ
ทางนู้นเหรอ ได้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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เล่นทางนู้น เล่นทางมันเสียเราเสียเปรียบมันเป็นทางไอ้ที่
ไปครับ
ร้านค้าเปิดให้บริการ
เจมชอบลงอ่ะ
ได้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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้ว
แป๊บขอกระสุนไอ้นี่ก่อน
Loudly or quietly. Most people can't even Decide what color to wear or which burger to eat. Does it matter,
โอเค
เดี๋ยว
man?
มาละ
พี่ไม่ไหวพี่จะ
It's an illusion.
มานะ
ได้พี่พยายามตรงไปตรงขอบวงก็พอครับขอบวงแล้วพี่ตีไปฮะ
ตามผมเติมอยู่
ไม่มีผมไม่มีที่ชาร์จอะ
มีอีก1 นาทีก่อนวง
ที่กันวงอะ
safe zone จะหดลง และทำให้ทุกสิ่งที่นี่หายไปหมด
โอ้พี่มีอยู่
พี่มีอยู่ใช่ป่ะโอเค
An illusion.
สองอันเนาะ
สองงานสองงาน
โอเคเผื่อไว้เต็มตัวกันเลยเผื่อเราโดนแล้วแบบเรากลาง
ที่แชมป์ป่าวะ
ชิโอ้โหอย่าเหอะไหว <laughs> เล่นนี่บนไหมเล่นข้างบนไหมเล่นข้างบนไหม ได้อยู่นิด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
กำลัง reload
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เฮ้ยเราเล่นได้ตรงเนี้ย
โดนอ่ะ พี่ขึ้นบนขึ้นบนผมยิงข้างบนได้ผมยิงข้าง บนได้
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
รอดอยู่ตัวนี้รอดอยู่สบาย
กลางโล่ผมกลางโล่ผมกลางโล่ให้
เดินตีแชมป์นะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
พี่มั่นใจเหรอ
คำเตือน
ได้มั่นใจ
วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
ลำบากจัด
กำลังจะเข้าสถานะ phase
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉัน กำลังยิง
เพื่อนนะระวังเพื่อนนะเพื่อนนะ
สบาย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 
ครับได้อยู่
มีเครื่องสร้าง item มากำลังยิงต่อสู้
โคตรเจ็บบอกเลยแม่งโคตรเจ็บ มันไกลอีกแล้วเนี่ย
กำลังชาร์จเกราะ
ฟ้าเที่ยวฟ้ามาเที่ยวฟ้ามา
ไปเล่นข้างล่างเจอ
ข้างล่างเจอเหรอ
People can't even decide what color to wear or which burger.
ซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนนะ
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
รอบที่ 5 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ต่อไปต่อไป
safe zone
แต่ต่อไปแล้วเข้า
ฉันต้องศัตรูแล้ว
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
กำลังวางประตู
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
นับเฟส
ไม่ได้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 
ของพวกเขา
แต่พักก่อนไป
หลังรถหลังรถตัวหนึ่งหลังรถตัวหนึ่งหลังรถหลังรถเลย
สังหาร
เออ
แล้ว
หมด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 
สวย โอ้มัน ขอมากพี่รถ
ไอ้เหี้ย
ขอมากขอมากมันสัตว์
ตามที่ผมตอบ
ได้
เจอกันนะ
ไปกดอีกตากดอีกตาหนึ่งของผมกดอีกตาหนึ่งนะครับ
แมนวิญญาณ